สวัสดีครับหนึ่งที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทโตโยต้านครธนเทพารักษ์นะครับ วันนี้จะมา แนะนำในส่วนของรถกระบะคันหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่า น่าใช้มากๆนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมตอนในตอนนี้เลยนะครับ เป็น Revo Cab Z Edition นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ มิดเกียร์ออโต้นะครับ สีขาวราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเป็นมันจะเป็นโฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ สังเกตในส่วนของตัวด้านหน้า นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตหรูหราของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านในก็จะเป็น สีดำเงา นะครับ ส่วนไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็จะมา พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ตัวไฟหน้าจริงๆก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะครับ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนของล้อครับผม ล้อก็เป็นล้อ แม็กนะครับ สีบรอนซ์ครับมาพร้อมกับยาง ขอบ สิบหก นะครับ กระจกมองข้างครับผม กระจกมองข้างก็ ครอบด้วยโครเมียมนะครับ มาพร้อมแถบไฟเลี้ยวแล้ว ครับผม มือจับ นะครับ มือจับก็จะเป็นโครเมียม นะฮะ เป็นสีโครเมียมเลยนะครับ เพิ่มความหรูหราให้ตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็รุ่นนี้เป็นตัว Z Edition นะครับ สังเกตดูตัวถังน้ำมัน ครับผม ตัวนี้ถังน้ำมันจะจุอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะครับ รองรับในส่วนของเชื้อเพลิงดีเซล ครับผม แล้วก็สัญลักษณ์ Z Edition ด้านหลังนะครับ ขนาดใหญ่ นะ เพิ่มให้ทำให้ดูตัวรถบึกบึนมากยิ่งขึ้นครับผม ไฟท้าย ไฟท้าย ไฟท้ายเป็นดีไซน์แบบใหม่ นะครับ ให้ดู ทำให้ตัวรถดูหรูหรามากยิ่งขึ้น มือจับด้านท้าย ขนาดใหญ่ นะครับ เป็นสีโครเมียม ครับผม แล้วเราดูในส่วนของตัว ภายในรถกันได้เลย นะครับ ส่วนของตัวรถนะครับ ห้องโดยสารก็จะ กว้างขวาง นะครับ เป็น cab เป็นตัว Open Cab เลยนะครับ ห้องโดยสารจะกว้างนะครับ รุ่นนี้กว้างมากเลยครับผม ในส่วนของตัวพวงมาลัยครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ ตัวจอก็เป็นจอรองรับ Apple CarPlay นะครับ เป็นจอ แปด นิ้ว ครับผม เกียร์อัตโนมัตินะครับ หก สปีด ครับ รุ่นนี้ มีถุงลม นิรภัย สาม ตำแหน่ง นะครับ ภายในตัวรถ ครับผม ก็เหมือนที่ผมกล่าวเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับโปรโมชั่น ออกรถแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เก้าพัน บาทลูกค้าท่านใดสนใจ ไม่ว่าลูกค้าอาชีพไหนก็สามารถออกได้นะครับ ด้วยโปรออกรถแค่ เก้าพัน บาท จะออกรถไปใช้ส่วนตัว หรือว่าไปใช้ในส่วนของธุรกิจใช้งานครับ ติดตั้งในส่วนของตัวหลังคา บรรทุกเพิ่มก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าสายซิ่ง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ เดี๋ยวผมจะมีในส่วนของโปรโมชั่น แถมล้อแม็กขอบ สิบแปด เป็นแม็กซิ่งนะครับ แล้วก็ตัวชุดแต่ง ครับผม ก็แต่งๆรอๆกันไปเลยนะครับ สำหรับสายซิ่ง ลูกค้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ลูกค้าก็โทรมาได้เลยนะครับผม โทรมาปรึกษาเคส รายละเอียดโปรโมชั่นของแถม ยินดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ